ได้เลขเด็ดมา
มานี่ดีก็ได้มาไล่ได้
น้ำพ่อค้าน้ำพ่อค้าวิทยุดิยาย
จ้า
โอ
วิทยุพ่อ้ค้าวิทยุนี่ล่ะ
วิทยุใส่อันตั้งโยนบ่
แม่น
ตั้งแดงๆอัน
วิทยุสมัยใหม่เนี่ย
อืม
ใหม่ๆน่ะ
เอาไปตากแดดไว้ของเช้านี่
โอ้เพียงเอาตากแดดที่สาเหตุ
เออ
สาเหตุ
สาเหตุเอาตากแดด
ของให้ชัด
โซล่า
โซลาร์เซลล์ <laughs> วิทยุโซลาร์เซลล์
อืม อืม
โซล่า
เอ่อวิทยุโซลาร์เซลล์เด้อนี่ครับ
มันแดดแดดเนี่ยมัน
เออบ่ต้องเปลืองไฟ
ดังดีเออดังดีอยู่แดด
บ่เปลืองถ่าน
อืม บ่ต้องใช้ไฟบ่ได้ใช้ถ่าน
ไม่ได้ใส่ถ่านเด้ อืม
ใช้โซลาร์เซลล์
อืม
โซล่าเซลล์ตาก
เออวิทยุสมัยคือมือนี่แน่นอน
แสงแดดไปเลย
รับแสงแดดอย่างเดียวหันหลังออกแต่แดดเนาะ
แม่น
อืมเครื่องละจักบาทเนาะนี่คุณยาย
ซื้อเซ็นเด้
โอ้ซื้อเสียนเอา
จ่ายเขาไปสองร้อย
โอ
ดาวเด้นั่น้ ดาว
ดาว
เออซื้อเซ็น
ดาวเดือนละห้าร้อย
โอ้
บอกว่า
มีไฟสายพร้อม
อืม เพิ่นเลยบอกว่าอัน ว่าฮะเดี๋ยวถือเลขก็จ่ายก็ได้ว่าได้ว่าเอาตัวดีมีสิเราว่าอาจจะได้ตัวดีมาบอกว่าล่ะจะให้ถือว่า
ว่า โอ้โอ้อันเพิ่นว่าอัน
เออ
ถือเลขก็เจ้าค่อยจ่ายก็ได้เตี้ย
เออ
ถือเลขเจ้าค่อยจ่ายก็ได้เพิ่นว่าสิอันบ่พ่อค้า
แม่น
โอ
ก็เลยบอกว่าได้ตัวดีมาบอ
้
มาได้มาอยู่เด้ว่าหั่นว่า
อืม
สี่เจ็ดสี่นี่ละ
เพิ่นว่าเพิ่นได้มาสี่เจ็ดสี่
อืม
แต่เก่าเรียกพ่อค้าแม่นแท้เด้เรียกพ่อค้า
แม่นแม่นแล้วมันบอก
เอาเอาหวังเอาน้ำจังสันตัวเนาะ
ซื้อเอาเด้อเอาเด้
แม่นเพิ่นไปอั่น
อันเลยบอกเขาว่าถ้าซื้อเลขถึกนี้จ่ายหมดเลยบ่ได้สินค่อยเลยว่าบ่ได้
แล้วข่อยยัง
เอ่อ
ดาว
บ่ทันเอาอยู่ข่อยถือเลขข่อยยังเดียว
อ่า
ว่า
สิสดไปเลยเด้อ
เออ เพิ่นบอกสี่เจ็ดสี่ติ
อืม
เอ้า เลขพ่อค้าแตะเก่าแม่นเด้ เพราะว่าเพิ่นไปนอนน้ำวัดน้ำหยังอะแหม
โอ้ยสาธุ ให้มันแม่นดีให้มันแม่นจักหน่อยเถอะ
เพิ่นขายไปเรื่อยๆแหม
อืม ให้เป็นตายามได้ให้มันแม่นจักหน่อยเด้
แม่น แม่นอยู่แล้วเลขพ่อค้า
ทุเออให้มันแม่นเด้
เดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อน สี่เจ็ดสี่เนาะ
แม่น
สี่เจ็ดสี่หางเดียว
อืม
คาดสิถือเลขกันเพียงสี่แล้วเนี่ย
เอาแค่สามตัวนี่ล่ะ ถึกสามตัวเด้อมันบอก <laughs> ก็เลยถามมันว่าได้ไหมอยู่บ่จะให้ซื้อ ได้ไหมอยู่มันว่า
อ่า คันคัน
งวดนี้เลยสี่เจ็ด
คันมันบ่ออกนี่ บอกเพิ่นเอาวิทยุขึ้นไปเด้อ
<laughs> กูว่า
เอาวิทยุเจ้าขึ้นไปว่าจั่งซี้
มันบ่ถือก็ติ
บ้านนี่
<laughs> มันบ่ถูก <laughs> เลขพ่อค้า อ๋อเพิ่นมาขายวิทยุ
เขาก็ยังเขายังประกันไว้อยู่ว่า ขายแล้วไม่ได้คืนไม่เอาคืนเขาว่าอยู่
โอ้ขายแล้วบ่รับคืน
มารับคืนอยู่
ห้วย จังไดบอกเลขบ่ถูกเนาะ
อืม
เอ้าหรือมันสิถูกของเพิ่นก็บ่รู้จักเดะล่ะเนาะ
แม่น
คันเพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นก็บ่บอกเด้
ว่าข่อยมักข่อยมักข่อยสิเอาอยู่
ตัวนี้บ่คุณยาย
ข่อยสิเอาศูนย์ศูนย์หนึ่งหกตรงที่
ศูนย์หนึ่งหก
อืม
มักเลขศูนย์หนึ่งหก ฮะเอาลงให้ เอฟ ซี เพิ่นนำกันนะได้มาจังใดคุณยายศูนย์หนึ่งหกอ่ะ
มันก็จังว่าเตียงเลขที่เจ็ดน้ำมูลบัดคือได้สิว่ามันมันมาจังสี่บ่มันมาหกบ่ รถฝันว่าได้ขี่รถจังซั่น รถ
อืมฝันว่าได้ขี่รถ
ฝันว่าได้ขี่รถ ก็สิสี่เจ็ดก็เสียน้ำมูลคือกันแล้ววะ
สี่เจ็ดเจ็ดสี่กับเสี่ยวดำมูอยู่ฝันว่าได้ขี่รถกับศูนย์หนึ่งหกรถหกล้อ
รถหกล้อ
โอ้
เอาหกใส่
<laughs> เอาหกใส่เอา ถึงสองยายละใส่กันเลยบัดที่นี่
อืม
โค้งสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมืออื่นเนี่ยมีโอกาสแค่มืออื่นเด้อไปซื้อมือฮื้อบ่ได้ดิ <laughs> เออเป็นของงวดใหม่นะครับอันนี้งวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเด้อ
มักคือกันอยู่เนาะ
เลขพ่อค้านะครับเพิ่นมาขายวิทยุให้คุณยายเหนียมนะครับ คุณยายเพิ่นก็เลยถามว่ากันบ่อยากให้เซ็นก็บอกเลขตัวถือเลขจังสิได้จ่ายสดว่าซั่นเพิ่นเลยว่าสี่เจ็ดสี่นะครับ แต่ว่าคุณยายเพิ่น อีกท่านหนึ่ง
เสียง เสียงเบิ่งหั่นน่ะ
เพิ่นเอาสี่เจ็ดสี่ไปเสี่ยงเบิ่งเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถหกล้ออยู่หมดคืนกลับไปกลับมาอยู่ว่าซั่น อืม คือว่าขี่รถ
ก็สิเป็นศูนย์ซั่นบ่
เออเพิ่นก็เลยมาเพิ่นก็เลยว่าศูนย์หนึ่งหกนะครับรถหกล้อก็สิตี เป็นหกตัวเนาะ
รถหกล้อก็สิเป็นหกตัว
ครับ
อืมศูนย์หกหนึ่ง
ไม่ คันสร้างจักว่าจังซั่นมันก็สิได้ซื้อไว้หลาย
ยาย <laughs> กันซะ
คันว่าว่า
ซาว่าฮู้จักว่ามันสิออกติ
ให้ได้แน่ทอนเนาะ
อืม
อ๋อ สี่เจ็ดสี่หนึ่งหกนะครับมื้อนี้มามาพ้อผู้เฒ่าสองผู้เฒ่า
ไปยังอีก โอ้ตัวมีเงินเหรอวะ มีเงินห้าบาทนะ
ว่าภาษาก๋วยเตี๋ยวซื้อเสียนเอารถแล้วแต่วิทยุของแพงกว่าก๋วยเตี๋ยวเพิ่นยังเสียนแม่นี่แม่ เสียนเลยเราก๋วยเตี๋ยว พรเป็นเดือนคือกัน
แม่ตัวมีเงินบาท
ว้าย
แม่ยังมียักเก้าวะ
นี่หมดแล้วนี่
เก้าบาทแน่
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละเท่าไหร่แล้วคือมื้อเนี่ย
สี่สิบ
สี่สิบ เพิ่นเพิ่มลูกชิ้นให้เติมบ่ หรือซ้ำเก่าอยู่ ว่าอย่าไปเสียเปรียบแม่ค้าปานนั้นเด้อขอเติมเด้อลูกชิ้นน่ะนะ โอ้กะเสียวสี่สิบไปเรื่องลูกชิ้นกับอีกได้วาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเงินจะซ่าแล้วไง
บาทบ่
เนี่ย
เงินข่อยบ่พอละอยู่นี่มีแต่บิลเลข
อ่ะมีแต่บิลเลขก็ท่าน
เสียงเสียงมันขี่รถ
บินเลขเอาบินเลขนะไปแลก ยังบอกกันนะมันยังบอกให้เอาบินเลขไปดมเอามันวิน
ว่า
วินลงดมบินเลขก็หายรับย้ายยังว่าอยู่
เออ
สสายวินซื่อๆ
ภาษาอย่างวินซื้อดมบินเลขก็หายแล้วก็เตี้ย
เออ
โอ้ยเรื่องมีเรื่องขำขันอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว ไปดูกันมีบ่
เออ
เศร้าอ่ะ
มีพอสาวบาทบ่เดี๋ยว
กันบ่พอสาวเอายี่สิบก็ได้เห็นว่า บ่สาวเอายี่สิบ
มันไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ว่ากิน
เออ
มันจะเอาปะล่ะ
เอาเพิ่นทาเอาอยู่
มามามาเอา
มาเอามาเอาน้ำยายเอ้ย กันถ่ายย้ายงานกลับขึ้นมาอีกเป็นชั่วโมงหมดเนี่ยเนี่ย ก็ไปกับสามสิบนาทีมาสามสิบนาที
ใจเย็นๆ
เออน่าใจเย็นๆเนาะ
คนย่างบ่
เออน้ำไปเอาน้ำย้ายพุ่นละ เอา
เอามานำเนี่ย
โอ้มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะผู้บ่าวพากันหยุดเรียน
วันนี้วันอาทิตย์เลขออกวันจันทร์เนาะ
เลขออกวันจันทร์ วันจันทร์ตะเกาก็มีสี่กับเจ็ดนั่นแหล้ว
ติ
มีสี่กับเจ็ดนะวันจันทร์ตะเกา
จ้าจ้า มาเดี๋ยวจะใส่ เก็บ
ข้ามฟาก
เอา
นับว่าวันจันทร์มัน
นะครับเด้อ แนวทางโค้งสุดท้ายของคุณยายเหนียม สี่เจ็ดสี่นะครับเลข พ่อค้าบอกนะครับ เลขพ่อค้าเพิ่นมาขายวิทยุให้คุณยายเพิ่นก็เลยบอกเลขไว้นำเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังนะครับ สี่เจ็ดสี่
นี่จักบาท เศร้า กันได้เศร้าเราไม่ต้องเอา เอาสิบยี่สิบ
เอาให้เฮงๆรวยๆนะครับ
ยี่สิบเลยเอามา
ให้เฮงๆรวยๆนำกันสู่ผู้สู่คน
โอ้ยยัง
ให้ถูกหวยนำกันสู่ผู้สู่คนเด้อ กับแนวทางโชคลาภในงวดนี้นะครับ พบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ